เปลี่ยนเมนู Windows สิบเอ็ด เป็นเมนูภาษาไทย ถ้าเวอร์ชัน Windows ของท่านเป็น Home Single Language เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเวอร์ชันก่อน ให้เป็น Pro หรือว่า Enterprise หรืออันนี้มันเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ลูกค้ามาก็อยากให้เป็นภาษาไทย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เรามาดูก่อนว่าภาษาอังกฤษมันเป็นลักษณะไหนเนี่ยชี้ลองชี้ดูเอามาไปชี้ดูนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษหมด เนี่ยนะครับ เนี่ยภาษาอังกฤษหมด อืม อืม นะครับ แม้กระทั่งไอ้ตัวนี้ Start เนี่ยนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษหมด จะเปลี่ยนเมนูให้เป็นภาษาไทยก็ไปตรงนี้ ง่ายๆเลยก็มาที่ Task Bar เนี่ยนะครับ ขวามือสุดเนี่ย ตรง English เนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ย ภาษาอังกฤษภาษาไทยที่มันเปลี่ยนเนี่ยนะครับ คลิกซ้ายเลยครับ มันจะมีคำว่า more keyboard setting คลิก more keyboard setting เลยครับ พอคลิกขึ้นมามาดูตรงนี้เลยนะครับ ผมเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะ เนี่ยนะครับ Windows Display Language ตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ English United States นะครับ ลองคลิกดู drop down ตรงนี้ คลิก drop down ดูนะครับ อ่า มันมีไทยอยู่แล้วนะครับ เมื่อมันมีไทยเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยได้เลย ถ้าคลิกแล้วมันไม่มีไทยเนี่ย คลิกที่ add a language นี่ก่อนนะครับ คลิก add a language เนี่ย แล้วก็มาเลือกภาษาไทยเนี่ย ถ้าญี่ปุ่นอยากได้ญี่ปุ่นก็เลือกญี่ปุ่น ก็เลื่อนไปนะครับ พอเจอไทยแล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ ถ้ามีไทยแล้วก็เปลี่ยนเป็นไทยเลยครับ เท่านี้เองนะครับ Windows เขาจะบอกว่าจำเป็นที่จะต้อง log out sign out log out ออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น new language ใหม่ ก็คลิก sign out เลยครับ พอเรา sign out ออกไปแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราล็อกเข้ามาใหม่ เราก็ sign in เข้ามาใหม่ คราวนี้ก็มันเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยแล้ว เราลองลองมาดูที่เปลี่ยนไหมนะครับเอาเนี่ยมาดูอันนี้เลยเนี่ย This พี ซี ก็เปลี่ยนเป็น พี ซี เครื่องนี้ Recycle ก็เป็นทาง Recycle อันอื่นมันอาจจะยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เพราะมันเป็นตัวกำหนดของโปรแกรมแต่ละโปรแกรม อันนั้นไม่ต้องสงสัยมันนะครับ มาดูตรงนี้ เนี่ยพอเราเมาส์ชี้ไปมันจะเป็นภาษาไทยแหละเนี่ยนะครับอ่า speaker ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนี่ยการเข้าถึงเครืออินเทอร์เน็ตเป็นภาษาไทยแล้วนะครับอ่าเห็นไหมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดแล้วอืมแอปที่ใช้ไมโครโฟนของคุณเนี่ยแสดงไอคอนที่ซ่อน File Explorer ก็ไม่เป็นไรนะครับ นิดหน่อยอ่าเดสก์ท็อปหนึ่งเดสก์ท็อปใหม่ ค้นหาก็แทนที่เป็น search ก็เป็นค้นหาแล้ว แล้วก็ อันนี้ ปุ่มเริ่มเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นปุ่มเริ่มแล้ว ไม่ใช่สตาร์ทเมนูเริ่ม คลิกไป เพิ่มเติมเนี่ยเห็นไหม จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเกือบเกือบหมดแล้ว เพิ่มล่าสุดสามชั่วโมงที่ผ่านมาห้าชั่วโมงเห็นไหมอืม แอปทั้งหมดครับ อันนี้เป็นเมนูภาษาไทยแหละ ลองเปิดขึ้นมาสักตัวก็ได้ อ่าเนี่ยเห็นไหม New ก็เปลี่ยนเป็นหน้าแรกนะครับ การเข้าถึงด่วนเนี่ยก็เดสก์ท็อปดาวน์โหลดเอกสารนี่เป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็งงแล้วนะครับ จะยิ่งยุ่งยากแล้ว <laughs> นะครับ ผมทำไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ผมต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม นะครับ ไม่ใช่ดัดจริตอะไรแล้วครับ เพราะว่าไม่รู้ภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไรหรอก แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะทำได้ง่าย ครับ สวัสดีครับ